การท่องเที่ยวก็เปรียบเสมือนกับคลังความรู้ ยิ่งคุณพบเห็นสิ่งใหม่ๆมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเห็นได้มากเท่านั้น
The sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made for me.
กลับมาอยู่กับผมและน้องดีแอร์กันต่อใน Outie 5000 และสัปดาห์นี้เราทั้งสองคนก็ยังคงอยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเหมือนเดิม
Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day.
เอาล่ะ สนุกกับการเดินเล่นถ่ายรูปกันแล้ว ก็ได้เวลาที่ผมจะไปส่งน้องดีแอร์เข้าห้องพักแล้วแหละครับ
The wind is blowing, the bells are ringing.
เดี๋ยวเฮาไปดูห้องกัน เดี๋ยวเฮาไปดูห้องกัน
ไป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 เอ้ย
I am walking, I am walking.
ห้องของน้องดีแอร์ที่เข้าพักมีชื่อว่าบ้านชาวดินของอีเดนการ์เด้นรีสอร์ทสวนผึ้งราชบุรี
หนูอะ
นี่ อันนี้ให้ดีแอร์
อันนี้ของหนู
ดีแอร์นอนห้องนี้ นี่
วัน
นี่
เย้
ห้องของหนู
ห้องของหนู ห้องของแอร์
โอ้ เป็นไง
สวยเหมือนแอร์
สุโขโอ้โหเดี๋ยวอันนี้ห้องดีแอร์เดี๋ยวพี่เปิดเสียบแอร์ก่อน
ขอบคุณครับ ติดแม่น้ำด้วย อย่าไปบอกใครส่องกระจกก่อนอันดับแรก
โอเค แอร์เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายอ๋อโอเคโอเคลืม
bye bye เฮ้ย
โอเคเจอกันบ๊ายบายเดี๋ยวพี่มาเรียกอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย
โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ
It's a beautiful day.
บ้านชาวดิน บ้านพักแบบ cottage ติดริมน้ำเตียงขนาด king size พักได้2ท่าน ตกแต่งแบบสวย เรียบและน่านอนสุดๆ มีประตูกระจกเปิดออกไปสู่ระเบียง สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นล้วนอยู่ภายในห้อง ทั้งทีวี LCD เครื่องเล่น DVD ตู้เย็น พร้อมกับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ห้องน้ำ และระเบียงริมน้ำให้นั่งชมความสวยงามของสายน้ำในวันที่ฝนพรำ
It's a beautiful day. It's a beautiful day.
It's a beautiful day. As it moves across my face, I feel the light, and everything is in its place. Oh, I woke up feeling great. Today was made
และนี่ก็ถึงคิวห้องของผมแล้วมาดูกันดีกว่าโอ้โหยูเฟรติส ยูเฟรติส ชื่อเหมือนเทพนิยายกรีก วับ ว้า อุ้ย โอ้โหมีสองเตียงซะด้วย แหม มาคนเดียวแต่มีสองเตียง ไม่เป็นไร นอนได้ เดี๋ยวนอนเตียงนี้ทีนอนเตียงนั้นที อ๋อ ให้ดูห้องเลยดีกว่า
และต่อด้วยห้องที่ผมจะเข้าพักกับห้องยูเฟรติส ห้องพักบ้านแฝด2ชั้นติดริมน้ำพักได้2ท่านตกแต่งด้วยสีสันสดใส มีระเบียงชมสายน้ำด้านนอก
บรรยากาศแบบชิลๆ ดีแอนต้องอิจฉาเราแน่เลย
It's a beautiful day.
สำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักสำหรับหน้าฝนที่จะมาถึงนี้ก็ลองเดินทางมาสัมผัสความโรแมนติกของอีเดนการ์เด้นรีสอร์ทกันดูก็ได้นะครับ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นรีสอร์ทสุดโรแมนติกของสวนผึ้งได้เลยล่ะ และผมก็ได้ชวนน้องดีแอร์ออกมาทำกิจกรรมของทางอีเดนการ์เด้นรีสอร์ทที่จัดไว้ให้แขกของที่นี่ได้สนุกกับการพักผ่อน ผมเลยต้องชวนน้องดีแอร์ไปพายเรือคายักกันเล่นโอ้โหทั้งๆที่ผมเนี่ยพายไม่เป็นหรอกครับแต่จะเป็นอย่างไรก็ดูกันเอาเองก็แล้วกัน
To rain, the covers hide away all our mistakes, and so do I. Stop.
และแล้วโชคชะตาของพวกเรากับทีมงาน Outie 5000 ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องฝนอีกแล้วแหละครับ เราทั้งคู่คงต้องหาที่หลบฝนกันก่อน บรรยากาศหลังฝนตกทำให้ผมนึกสนุกจึงชวนน้องดีแอร์ออกมาร้องเพลง โดยมีผมนั้นจะเป็นคนเล่นอูคูเลเล่ให้กับน้องดีแอร์เอง
โอ้เซ็งมาก
ฝนตกอดว่ายน้ำเลยจริง
โอ้เมื่อกี้กำลังพายเรือสนุกสนุกเลย
สนุก
แต่ไม่เป็นไรเน่พี่เอาอูคูเลเล่มา
แล้ว
เดี๋ยวเราเล่นเพลงกัน
ร้องเพลงให้ฟัง
เธอคือของขวัญ มา เป็นนะ
ก็ได้
ถ้าเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว ถ้าเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดายเพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มาประดับปับฉันจะเก็บรักษาเธอเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ที่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอจนหมดใจที่มี Baby I love you ปาดาปาปา Baby I love you ปาดาปาปา Baby I love you ปาดาปาปา
เย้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 
โอ้ยสุดยอดโอ้ยดึกแล้วอะ
ดึกแล้วค่ำค่ำโพเพล
เป็นไงวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างไหว้พระ
ไหว้พระปีนเขาฝนตก
แล้วนี่พายเรือ
พายเรือครั้งแรกในชีวิตนะจะขอบอก
ว่า
ว่าโคตรเสียวอ่ะ
โอ้ยอ้าวเหนื่อยยังเหนื่อยยังเนี่ย
โอ้นะแต่ก็พักก็ดี
เดี๋ยวพี่จะให้ไปพักแล้ว
หรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีโปรแกรมเดินทางเยอะ
อะไรถ้าฝนตกอีกทำไงอ่ะ
ร่องแก่งร่องแก่ง
ร่องแก่งโอเค
พร้อมยัง
พร้อม
เดี๋ยวพี่ไปส่งที่ห้องแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนอาหารเช้า
Good night จ้ะ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ปัญหากางเกงหลุดอีกแล้ว